มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นพัน อยู่ซ้อนล้อน ปวงข้าพระนุกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์จ
นะครับ ญาติโยมจากแม่ฮ่องสอนนะครับ เด้อนะครับ อยู่บนภูเขาโน้นนะครับ พระอาจารย์มหาเชา ฐานรโตนะครับ ไปจำพรรษาอยู่ที่นั่นนะครับ ก็เลยญาติโยมก็เลยตามมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยนะครับ
นิพพานะปัจจโย โหตุ
คุณแม่ยิ้มส่งที่อยู่ให้อยู่นะครับ แต่ว่ากับผมอาตมาภาพก็ลืมแล้วนะครับเนี่ย ชุดประจำเผ่านะครับ
ยังเทพาทั้งหลายนั้น
อยู่มุมนู้นได้ไหมครับ
องค์ได้ฟังศาสนา ทั้งภูผาและห้องห้วย ทั้งต้นกล้วยและแนวเขา ทุกแถบเขาและเทือนถ้ำ ทุกหนองน้ำและวังปลา ในศาลาและ ขอบเขต ในนิเวศและสถาน ในวิมานและปราสาท ในอากาศและเวหา ทั้งคงคาแม่น้ำใหญ่ เทพดาพระองค์ใด มีใจใสด้วยศรัทธา จงเสด็จเข้ามาฟัง ยังพระสัทธรรมเทศนา ตามกาลตามเวลา ด้วยฝูงข้า ทั้งหลายเทอญ